คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ถามว่า ควรซื้อกอง REIT ก่อนหรือหลังเพิ่มทุนครับ
โอ้ถามดีอันเนี้ย โอเคพี่บอกแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย key point เลยนะ ถ้าจะซื้อกอง REIT ก่อนเพิ่มทุนนะครับก็ต้องดูว่าการเพิ่มทุนของเขาเนี่ยจะไปแล้วก็ราคาทรัพย์อะที่จะซื้อมาเนี่ยมัน match กันหรือเปล่ามัน match กับของเดิมหรือเปล่าถ้ามัน match กับของเดิมเนี่ยซื้อตั้งแต่ก่อนเพิ่มทุนเลยก็ได้ แต่แต่ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจอ่าถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าแบบแบบ
อืม
แหมอยากให้มันจบๆเลยอะนะครับถ้าเรารอได้นะแนะนำซื้อตอนเพิ่มทุนหลังเพิ่มทุนก็ได้ อ่า
อืม
คือให้ให้ราคาตลาดเนี่ยมันเขาเรียกว่า judgment ไปเรียบร้อยหมดแล้ว อ่าเรื่องออกไหมให้ราคาตลาดเนี่ยมัน
อืม
judgment ไปเรียบร้อยแล้วว่าโอเคซื้อทรัพย์ใหม่เข้ามานะแล้วก็ต้อง rebalancing ของตัวราคานึกออกไหมว่ากับกับผลตอบแทนคือดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะเอ้ยปันผลนะนะว่าเออให้มันอยู่ใน rate เออเขาเรียก rate เดิมอะ rate เดิมอะอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อหลังเพิ่มทุนก็ได้ครับ สบายใจกว่า